เธอคือคนที่ดีพอแล้วคนที่พอดีแล้วที่ต้องการวู้และไม่ว่านานแสนนานเท่าไรก็คือเธอคนนี้และไม่มีคนไหนเปลี่ยนหัวใจฉันไป ก็มันรักเธอที่เธอเป็นเธอวู้ วู้ เย้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อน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 โอ้ยโอ้ยช่วยกันด้วยไอ้ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อน
เชี่ยเป็นไรวะน่ะ
โอ้ย ร้อนไอ้ไป
บีบอย
โอ้ย โอ้ยร้อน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  โอ้ยโอ้ยเหี้ยร้อนร้อนโอ้ย โอ้ยใครก็ได้ช่วยกันด้วย โอ้ยไอ้เหี้ยร้อน
กูมาแล้ว
โอ้ยร้อนร้อน โอ้ย โอ้ยร้อนชิบหาย เฮ้ย เฮ้ย
ทีหลังมึงอ่ะ ก่อนเปิดน้ำหมุนตรงนี้ให้มันอยู่ตรงกลาง เนี่ยกูเป่าให้มันเย็นลงละ ก่อนเปิดน้ำอ่ะข้างหน้า หมุนมาตรงกลางด้วย
เฮ้ย เนี่ย
อะไรมึง
นี่
ทำไม อะไรของมึงวะ
ขอบคุณ โอ้ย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 
โอ้ย
โอ้ย
อะไรของมึงวันนี้บีบอย มึงไม่รอให้กูออกไปก่อนค่อยเปิดวะ
กูขอโทษ
หืม
เฮ้ย
กูยิ่งขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เนี่ย
กูขอโทษ
โห
เฮ้ย
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
เจี๊ยบไป มึงจะทำอะไรอ่ะ
ก็ถอดเสื้อผ้าไง ก็เปียกมันเปียกไม่เห็นหรอ
เฮ้ย
กูใส่ออกไปโดนมันพื้นน้ำหยดอีพีก็ด่ากูอีก
เฮ้ยไป
บีบอยมึงจะตามมาทำไมเนี่ย
จะให้ เฮ้ย
เป็นอะไรของมึงเนี่ยอย่าบอกนะมึงไม่เคยเห็นจูบคนอื่นอ่ะ
ไม่เคยอ่ะ เคยแต่ของตัวเอง
โอ้ย ก็เหมือนทั้งนั้นแหละคิดอะไรมาก
เฮีย มึงสองคนยังไงวะเนี่ย พวกมึงทำเฮียอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้เป็นอย่างที่มึงคิดด้วย เฮ้ย พวกมึงทำบ้าอะไรเนี่ย เดี๋ยวตากูก็เป็นกุ้งยิงหรอก
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยไอ้บีบอย
อย่าบอกนะว่ามึงจะ
นี่ ไอ้บีบอย เวลามึงอาบน้ำมึงไม่แก้ผ้าไง
แก้ แต่ ปกติกูอยู่คนเดียวดีกว่า นี่เราอยู่กันตั้งหลายคนนะเว้ย
แหมมึงอยากมาออนเซ็นมึงไม่อ่านกฎระเบียบเลยว่างั้น
ก็ควายอ่ะ หรือว่าสักชิ้นไม่ได้หรอวะ อย่างไอ้ผืนเนี้ย
ไม่ได้
เฮ้ย อันนี้เหรอ
เออ
อะไรวะ ผืนแค่นี้เอาอะไรไปปิดหมดวะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
มาช่วงนี้ก็ดีเหมือนกันเว้ยคนน้อยดีอะ เออ อารมณ์เหมือนแบบรวยอะ ปิดออนเซ็นอาบน้ำแบบ private
แต่ปกติเวลาแบบเนี้ย คนจะเยอะนะเว้ย สงสัยกูว่าไปเที่ยวฮาโลวีนกันหมดอะมึง
เฮ้ย พวกมึงยังไม่ลงบอกกันอีกเหรอวะ ทำไมหลายขั้นตอนจังเลยอะ มึงจะให้กูหายไปถึงไหน
บีบอยต้องมาอาบน้ำอุ่นเพื่อปรับสภาพร่างกายก่อน
ใช่ มึงก็ต้องอาบให้มันสะอาดสะอาดอย่าอาบแบบลวกๆกับมึง
แล้วผมกลัว ไม่สระได้ไหม กูสระเซ็ตมาเลยนะเว้ย
ต้องสะ วู้
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอโทษครับ พอดีนึกว่าอยู่คนเดียวครับ
อืมไม่เป็นไรครับ โอ้โห มาญี่ปุ่นทั้งทีพกมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เสียชื่อที่เป็นคนไทยจริงๆเลยครับ
ขอบคุณนะครับ แต่ ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
<laughs> ครับ
พอดี
ฮะ
พ่อผมให้มาเยอะครับ ก็แค่56เอง ว่าแต่
ครับ
ทำไมนายพกมาน้อยจัง โห โคนอลังการเลยว่ะ
หน้าหนาขึ้นมาแล้วไงมึงฮะ
เออดิ อลังการกว่าที่กูคิดอีกนะเนี่ย
นี่ ตอนเนี้ยก็อลังการต่อหน้าพวกกูมากเลยเพื่อน
กูว่าคนละอลังการกันแล้ว
เอาลงมาได้แล้ว ชักช้าเดี๋ยวพวกกูก็ขึ้นก่อนไม่รออีกนะ เร็วลงมาเลย
สบายว่ะ
ดีมากเลยนะ
กูอยากจะแช่ทั้งวันทั้งคืนเลยว่ะไอพี
ไม่ได้ มึงจะบ้าปะเนี่ยบีบอย เดี๋ยวก็เป็นลมตายห่าพอดีหรอกมึง กูไม่เรียกรถพยาบาลให้นะ
ทำไมวะ กูนึกว่าแช่ได้เหมือนสระว่ายน้ำซะอีก ชื่นใจ
บีบอย มึงเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ปะวะ
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งวะป้าน ทำไมวะ
เฮ้ยกูว่าเราไปบอกอื่นกันเถอะ
ชักช้าเพื่อนไม่รอนะเว้ย
เมื่อรักคำนั้น ยังฝังในใจ ทุกคำยังเหมือนในอดีต